เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเนาะเราก็ทำการบันทึกไฟล์งานไว้ครับทีนี้เราจะบันทึกยังไงนะครับนักเรียนส่วนใหญ่ยังไม่ทราบนะครับว่า เวลาเราบันทึกงานนี่มันจะเป็นไฟล์ .fla นะครับ fla คือแบบไหนเข้ามา ไปที่ไฟล์นะครับไปที่ไฟล์จากนั้นเลือก save ครับ save เนาะ จากนั้นเราตั้งชื่องานของเราครับงานส่วนนี้มันเป็นสไลด์ภาพเนาะก็ตั้งเป็นภาษาไทยได้ครับสไลด์ภาพ จะสังเกตตรงนี้นะครับ Flash File Action Script 3 นะครับ จะเป็น .fla นะครับคือไฟล์แก้ไขนั่นเองนะครับเหมือนเราบันทึกไฟล์งาน Word ไว้เนาะเราก็สามารถที่จะเปิดมาแก้ไขได้เลยในส่วนนี้เนาะจากนั้นเรากด Save ทีนี้ถ้าเราจะส่งงานครูนะครับไม่ได้ส่งไฟล์ .fla นะครับ จะส่งไฟล์ .swf นะครับทำยังไงนะครับก็มาที่ไฟล์ครับมาที่ไฟล์ จากนั้นมาคำว่า export นะครับ export คือการนำออกนั่นเองคือการส่งออกนะครับ ส่งออกแบบไหนแบบแรกคือแบบภาพนะครับแต่ว่างานของเรานะครับเป็นภาพAnimation ก็คือมีภาพมีเสียงมีการเคลื่อนไหวนะครับเราต้อง export เป็น movie นะครับคลิกเลยครับ จากนั้นนะครับชื่อมันก็จะลิงก์กับไฟล์งานที่เราบันทึกไว้นะครับ ก็เป็นชื่อสไลด์ภาพก็ตัวนี้ก็เป็นFlash movie นะครับ .fwf นะครับ จากนั้นเรากด save ครับ จะขึ้นหน้าจออะไร มาก็ไม่รู้ครับเราก็กดโอเค ก็รอโปรแกรมมันแป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วเนาะทีนี้เราไปเปิดไฟล์งานครับไฟล์งานเราอยู่ในเอ่ยไฟล์ตัวนั้น เมื่อกี้ครูบันทึกไว้ my document นะครับเราต้องสังเกตดีๆนะครับว่าเราบันทึกงานไว้ที่ไหนเนาะจะได้ส่งงานครูได้ ถูกเนาะMy document ชื่องานว่าสไลด์ภาพ ดูตรงนี้นะครับอันนี้คือตัวสีแดงๆนี่เป็น สไลด์เป็นแฟลชdocument นะครับก็คือ .fwf นั่นเองก็คือไฟล์แก้ไขนั่นเองส่วนตัวข้างล่างนะครับเป็นตัวสีขาวๆเป็น fwf นะครับตัวแรกเป็น fla นะครับเป็นไฟล์ fla ไฟล์สำหรับแก้ไขเนาะ ตัวข้างล่างนี่เป็น .fwf นะครับก็ลองดับเบิลคลิกดู มันจะไม่เข้าโปรแกรมก็คือมันจะโชว์งานของเราเลยเนาะ แล้วก็ มันจะสะดวกในการส่งงานครับ ก็ประมาณนี้เนาะทีนี้เราต้องส่งไฟล์ตัวนี้ให้ครูนะครับไฟล์ .swf นะครับครูไม่เอาไฟล์แก้ไขนะครับครูเอาไฟล์ตัวนี้เนาะ ทีนี้เราก็เข้ามายัง Facebook กลุ่มของเราเนาะ คอมพิวเตอร์มา4/2นะครับ จากนั้นนะครับถ้าจะส่งงานนะครับ เราต้องมาตรงนี้ครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้ add file นะครับหรือว่าก็คือการเพิ่มไฟล์นั่นเองมาคลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือก choose file นะครับก็คือเลือกไฟล์จากคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ เลือกละ เลือกทีนี้ก็ งานเราอยู่ไหนล่ะ My Document เลื่อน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  งานอยู่ไหนเอ่ยสไลด์ภาพนะครับ อย่าลืมนะครับครูบอกแล้วครูไม่เอาไฟล์ .fla นะครับครูเอาไฟล์ .swf นะครับ ก็คือตัวด้านล่างเนาะเป็น Flash Movie นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุลอะไรเรียบร้อยแล้วก็กด